สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายราเมศ บุตรศิริ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งครับ
ผมชื่อเด็กชายสิทธิโชคเพชรแย้มครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวดีระวังนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ เรื่องรูปเรขาคณิต รูปเรขาคณิต เป็นอย่างไร เราลองมาฟังเพลงนี้กันค่ะ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงรูปเรขาคณิต ผมขอสรุปดังนี้ รูปเรขาคณิตแบ่งออกเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ และรูปเรขาคณิตสามมิติ
ลักษณะของรูปเรขาคณิตสองมิติจะมีความยาวและความกว้าง เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี
ลักษณะของ รูปเรขาคณิตสามมิติ จะมีความกว้าง ความ ยาว และความสูงหรือความหนา เช่น ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกลม ทรงกระบอก เป็นต้น สำหรับวันนี้ พวกเรามาให้ความรู้ เรื่องรูปเลขาคณิตเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ